สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Chimeraland นะครับ กับช่อง Xzilla Gamer TV นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาหลอมชุดเกราะกันนะ มาวัดดวงกันหน่อยนะครับว่าหลอมชุดเกราะจะมีโอกาสข้ามระดับไปได้หรือเปล่านะครับอ่าโดยที่วันนี้เราจะทำการหลอมเสื้อเกราะระดับ DawnChest นะครับ นี่คือตัวนี้เลยนะครับ DawnChest ซึ่งมันเป็น tier น่าจะเป็น tier สิบสองนะครับผมจำไม่ผิดนะครับอ่า tier สิบเอ็ดนะครับ อ่าก็ดูว่ามันจะมีโอกาสขึ้นไปเป็นของทองระดับ สิบสาม หรือเปล่านะครับ แล้วก็อ่าจะหลอมอันโซนด้วยนะครับ เพื่อหาออฟสีม่วงนะครับ ก็อย่างละ สิบ ชุดนะครับ ของที่เราต้องใช้นะครับในการทำ DawnChest เนี่ยก็จะมีแปลน แปลนของตัว DawnChest เนี่ย อันนี้ได้จากบอสสองดาวเนาะแล้วก็ หนังกิ้งก่านะครับกอกูน่าสเกลตัวนี้ drop จากแจอลิสานะ มันจะมีกิ้งก่าอยู่สองตัวนะครับ ตัวหนึ่งมุดดินได้อีกตัวหนึ่งสามห้ามุดดินไม่ได้เนาะก็ตัวหนึ่งใช้ประมาณสิบใช้สิบอันนะครับ ก็สิบชุดนี่ก็หนึ่งร้อยอันนะครับ แล้วก็ ลูกไฟ Noble Zone สิบเม็ดนะครับ ก็จากบอสสองดาวเหมือนกัน แล้วก็หนัง Chimeraland นะ อันนี้ใช้สองชิ้นต่อหนึ่งเกราะ ก็ใช้อีกยี่สิบชิ้น แล้วก็หนังแผ่นหนังสีม่วงนะครับ ก็ต้องไป craft เอา แล้วก็ตรงส่วนนี้ ใช้แปนสิบอันนะครับ ในแพลนของอันโซนเนี่ย แล้วก็ Violet Cloud Dew อ่าชิ้นละแปดก็เป็นแปดสิบนะครับ แล้วก็ Chimeraland Beast Hide อีกสิบชิ้น Chimeraland Beast Hide น่าจะพออยู่แล้วแหละ มันมีสี่ร้อยกว่า แล้วก็ Excellent Leather นะครับ อีกอย่างละหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็หนึ่งแล้วก็ DawnChest ก็หนึ่งโอเค เดี๋ยวเราทำหนังก่อน ก่อนอื่นก็ต้องใช้ Uncommon เนาะ อ่าเราจะใช้ยี่สิบเพราะฉะนั้นเราต้องทำ Uncommon สี่สิบนะครับ ก็จะใช้ Pale Jade ประมาณแปดสิบอันนี้ก็เสียเวลาหา พอสมควรเหมือนกัน <laughs> อ่าเรียบร้อย ต่อไปนะครับ เราก็ มาหลอม Excellent นะครับ เพิ่มอีกยี่สิบชิ้น เตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว อ่าตอนนี้เราก็มีของครบแล้วที่จะหลอมนะครับ สามารถหลอมได้แหละ อ่าเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวขอไปแอบส่องหน่อยว่า ปัจจุบันราคาเสื้อเกราะจะเป็นยังไงบ้างนะ Armor นะครับ Cloth โอ้ เป็นเสื้อเกราะ Phoenix tier สิบสองนะครับ จะมีอันนี้จะมีแค่ห้าสล็อตนะ ราคาอยู่ที่ประมาณโอ้ยหกร้อยสามสิบแดงถึง หนึ่ง พันสามร้อยแดงเลยเหรอ คือซื้อ buy out ไปที่ หนึ่งพันสามร้อย เนาะพอมีตัวนี้ถูกหน่อย ห้าสล็อตเหมือนกัน สองพันแปดสิบหก เออ ประมาณ เจ็ดร้อย นะครับ ก็ราคาค่อนข้างยังสูงอยู่นะสำหรับตัวเสื้อเกราะนะครับ อันนี้ tier สิบสามดาโก้เลยนี่ก็ โอ้ ขนาดแค่สี่ orb ยังขายตั้ง สองพันเหรอ ใครจะซื้อเนี่ย ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกัน เอาละ มาเตรียม วัดดวงกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเนี่ย มันจะต้องมี skill ของการหลอมในระดับที่ สูงก่อนนะครับในไลฟ์เนาะรู้สึกว่าจะเป็น processing เออ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราหลอมกันเลย เอาจาก DawnChest เลยละกันนะครับ จะได้ไม่ต้องลุ้นเยอะ สิบชุดจัดไป ดูซิว่า จะได้หรือเปล่า <laughs> ชิ้นแรก ลุย อือหือ ไม่ออกนะ ได้แค่สี่สล็อตเองด้วย แต่ว่ามี orb สีม่วงมาอันหนึ่งเป็นโบนัส damage โอเค ปึ๊บ ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง อันที่สองก็ยังไม่ออกแต่เป็นห้าช่องนะครับ อันที่สามยังไม่ออกเลย มา อันที่สี่ต่อ โห ไม่ ไม่ปึ้งขึ้นมาเลยอะ <laughs> แถมเป็นสี่สล็อตซะเยอะเลย อันที่ห้านะครับ โห ห้าอันแล้วยังนิ่งอยู่เลย ไป เดี๋ยว ขยับมุมนิดนึง หันหน้ารับแสงตะวัน <laughs> อันที่หกนะครับ ยังไม่ออกเหมือนกัน ชิ้นที่เจ็ด โอ้เจ็ดแล้วไม่ออกเลย อีกสามชิ้นนี่เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน มาล่อซื้อด้วยอันโซนสักนิด <laughs> มาอันนี้สักสิบอัน อันแรกจะเป็นยังไง สี่รู สี่ออฟธรรมดานะครับ อันที่สอง โหไม่ข้ามเลยวันนี้ สาม อือหือ นิ่งเลย สี่ ไม่ออกเหมือนเดิมนะ ออกมาแต่แบบห้าสล็อตธรรมดาไม่มีออฟสี ม่วงหรือสีชมพูเลย ห้าแล้วโอมีอันนึง แต่อันนี้เป็น Recovery Speed หกชิ้น อันนี้เลส เจ็ดชิ้น โอ้โห ไม่ปึ้งขึ้นมาเลยนะ แปดชิ้นนะครับยังไม่ได้เลยเลย ยังไม่มีอันไหนข้ามเลยอ่ะเก้าแล้ว แล้วก็ชิ้นที่สิบนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับไปดอนอีกสามชิ้นเนาะ เอื้อ <laughs> แววเกลือมันยังไงอยู่เนี่ย มาต่ออีกสามชิ้นนะครับ มุมนี้ไม่ดีเลย มาอีกสามชิ้นหนึ่งได้เถอะ ฮึบ ไม่ขึ้นเลยนะครับโอ้แต่อันนี้มีออฟสีชมพูสีม่วงอยู่สองอันเนี่ยแต่ว่ามีช่องแค่สี่นะครับ อ่ะอีกสองชิ้นสุดท้าย โอ้โหไม่ออก <laughs> เละหนักเลยเอาชิ้นสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ โอ้โหไม่ออกจนอันสุดท้ายเลยแถมช่องก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับก็สรุปแล้วนี่ได้ อันที่เป็นห้าสล็อตมาอยู่แค่เมื่อกี้มีหนึ่งอันเนาะ แล้วก็โหอันอื่นไม่มีอะไรเลยสองอัน อันนี้สามอันนะครับ สี่อัน ที่เป็นห้าสล็อตสี่อันเนาะที่สามารถเอามา ดึงออฟไว้สำหรับเล่นให้ตัว ให้แบบเหมือนสร้างเอาไว้เล่นได้นะ โอเครู้สึกว่าวันนี้จะออกแนวเกลือหนักๆนะครับส่วนเสื้อที่เป็น อ่าอันโซนเนี่ย เหมือนจะไม่ออกเลยนะครับ ไม่ออกออฟชมพูเลยมีออกอันอันเดียวสินะ ออกสองอันสองสามอันนะครับ ก็ไม่ข้ามขั้นเลยโอเคอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเกลือไปไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเรามาลองกันใหม่กับส่วนอื่นบ้างนะเดี๋ยวขอหาของอีกสักพักหนึ่งนะครับพวกของบอสหนึ่งดาวมันหาค่อนข้างยากใช้เวลาเยอะ โอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกมมือถือแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีนะก็อย่าลืมกด subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ